ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตี้ยน้อยคูโบต้าซิ่งครับ วันนี้สิพามาเบิ่งอบตรถมาอย่างนี้ครับ YM 351A ยันมาเนาะครับเนาะ นี่มันพากันมาเห็นหยังมาพามาติดตามเบิ่ง แต่ทางสิไปก็จักสิรอดบ่รอดหรอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพุ่น ดินแตกเหิบหน้าฝน
เป็นไปได้อยู่เด้มันแข็งอยู่ แต่ว่าก็สิได้บ่เออนี่นะนี่ปาดเอาน้ำกระแตน้ำมันยางเลย
มันสิพามาเบิ่งว่าเฮ็ดหยังก่อนนี่ ถมท่อว่าซั่นเป็นโครงการอบตบ่หรือโครงการอิหยัง ส่วนบุคคลบ่
ต้องอบตเพิ่น
ของอบตบ่
ตั้งอบตตัวนี้
โอ้
มาประมูล 200 ล้าน
เนี่ยคือบ่เฮ็ดไว้จังซั่นบัดนี้ ฮะ เอาห้องแบบไหน โอ้ย ห้องตั้งหลังตั้งหน้า เมื่อได้
ท่านวิทย์นั่นสิบ่วิทย์บ่กูย่านเป็นเอลงพี่น้อง
แต่ว่าคันจมนี่ได้เมาหนึ่งได้บาทนี่
จากมันแล้วเว้ยหมอเตี้ยจัดการหล่นนะ เจ้าของหน้ารับผิดชอบว่าเว้ย
ให้เจ้าของหน้ารับผิดชอบอยู่บ่ว่าซั่น
เกี่ยวหรอกเอานี้ฉันเอานี้
<laughs> มาขามหน้าเขาเฮ็ดให้หน้าเขาเป็นทางเป็นหลุมเป็นบ่ออีก
เรื่องทางหน้ากูเป็นหลุมอยู่เลยโอ้ยงัวหน่อยกูที่สิบ่ลงเขา
จะรอดหรือจะล่วงเขาว่า
สิลงได้อยู่บ่นี่ ใหญ่ๆลงเว้ย
มาเบิ่งพี่น้องสิมา อัดทางแต่ว่า รถสิเข้ามาก็พอแห้งแล้วทางเขา
ไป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  ลงอีกไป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  เมื่อทางไหนบาท เชื่อได้
เดี๋ยวพัก
โอ้ยเมื่อได้วะน้ำเมื่อ
เมื่ออะไรกูเนี่ย ไหนล็อกเกียร์ขึ้นลงไปเมื่อได้ถึงก็ ดันมา
โอ้ไม่น่าเด้เมื่อรถบาทดีกว่า แล้วใช้ระสมนี่
เอาพุ่มเนี่ย
โอ้ยมันลงบ่ได้
ลงไหนบ่
มันสิมีสอดเด็ดให้ผมทายอีกอยู่บ่เนี่ยอ้าว จักเอิ้นผมมาหยัง
แกนอยู่ครับผม ว่ามันแกนตึงๆอยู่เลยพอตกใจปุ๊บเนี่ย
แต่ทางเที่ยวยังลมล่ะ
ยังเมื่อทางเนาะ
ตัวนี้ลงไปว่าขนาดนี้ ลงตัวนี้บ่ดีกว่าบ่
ตัวนี้มัน ไปเอาตัวนั้นที่แกนกว่า
ฮะ
ตัวนั้นแกนกว่า
แม่นบ่ พูดเขาจะฟ้องว่าไงซะ เออพูดอยู่
ขันลงให้หน้าสองให้นี่บอกไว้เลยเตรียมไว้โลดล่างหนึ่งเบียร์นั่น
ลมได้บ่ซ้ำนี่สนะลมบ่
ค่าลากอะ
ทิ้ง มันบ่ปั้นลมบ่เนี่ย
โอ้ยลงให้ดีว่าใคร
นอลงให้แกนกว่า
โอ้กระแทนี่สิ ปาดเอาแถวกระแทนี่
ปาแกนเฟรม
นี่เอาแถวหน้ากระแทนี่แถวต้นเตี้ยย่าง
ลงบ่ได้ติ
เอารถขี่กระแทบ่ได้บ่ ปาดมันกว้าง
นี่เอายื้อเอาอยู่วางไอ้เตี้ยยืนนี่ดันขึ้นไปนี่เอาวางนี่ดันขึ้นไป
มันเหมือนเอาคนได้
เพราะบ่ได้ถมเพราะคนบ่ได้ขุดถมนี่นะ
ลงไปว่ากระดาน
แกน
แข็งอยู่คนย่างแต่ว่ารถเป็นไหนบ่จัก
อย่าไปเชื่อไอ้เตี้ยได้เปรม ตั้งแต่รถมึงลงก็สุดเลยเด้อฮะ
ลงแล้วบ่
เออ
ฮะ
ล้อหลังมันสุดเลยฟัง
ไปก่อนไปก่อน
เอาแต่โตเจ้าของขึ้นก็บ่ได้
เมื่อได้บ่ล่ะ
ปานี่เป๊ปานี่ก็ได้เมื่อทางผมได้ตบตับตรงนี้หน่อย
ใส่ล่ะ
นี่เอาวางนี่เอาวางนี่
นี่ปาด
หางสวดขึ้นมาเด้
ปาดอันเรียบๆนั่นมันนี่เลยผมมันนี่
รุดในลูกมันก็ได้ ตับตรงนี้ก็ได้
เอาใบมีดดันเอารถ ใบมีดดันเอารถ
ไปก่อน
ใบมีดดันเอาหมองมึงจอดหั่นน่ะ
นั้นก็ยังลมเลยนี่
บ่ล้ม หัวกันแท้เก่า
ลมร้อนอยู่เลย อยากจอดนี่อยู่รอบรถนี่
จอดไว้ตีเขาสิมาลากเอาขนาดผานยกล่องไว้อยู่เฮือนเขายังลาก
ฮะ
มาโลด
อะไร
คนไปขุดไปหา
ดันสองฟังมาถมมันก็ได้ตัว โอ้ยให้สิงขนองหน้าบอก เปลี่ยนมุมครับพี่น้องเปลี่ยนมุมเบิง อย่าบอกเด้เตี้ยเขาเหยียบทีมเด้ เมียน่ะเขาเลี้ยงเด้แต่ลูกชายเจ้าเขาสิบ่เลี้ยงเอาได้
แข็งอยู่นะเว้ยถ้าบ่แล่นหลายหลอกบ่เป็นหยังน่ะ ถ้าย่านแต่แล่นหลายหลอกบ่ห่วง
บ่แกนแกนแกน
นี่บอกมันดูดเอากันแท้ดูดเอากันแท้
เออ ดูเอากระแทมาเลย
โอ้ย
กระแทน่ะ
ดูดเอากันแท้อย่าไปดูดเอากันหน้าเขา
มันบ่มีน้ำหรอก อันบ่ขาดหรอกบ่นี่เออเอามาโลด
โอ้ให้สอนปานนั้นขับรถตั้งแต่
อ่าเลิกกากูเลย
อยู่ม.3ว่าซั่น
กากู มันย่านนี่รถบ่ติดก็ย่าน เนาะ
เออ
ย่านก้อนล่ะโอ้ยบ่ตายเลย เออ ลงไปลองก็มาดูอย่างนี้เนาะ
น้ำบ่ขังจักเทื่อได้ไหม น้ำถ้าขังจักเทื่อมันก็แก่ตัวเนาะ
อย่าให้สิงครับเองเลยสิงว่ะ
โอ้ย เขาก็ขอเลยหันมีเท่านั้นได้หัน มันเบิดบ่ได้ขาบได้หันไปเหยียบกินเบิด เอาใกล้ๆนี่นะ โอ้ มาเลยมันเต็มนี่ บ่เต็ม
เฮ้ยขนาดนี้นะเปียมตัวนี้
บ่เต็มสิขาด
อาจกันแท้สมัยใหม่เขาว่า บักโจกกะบ่เคียงหอดเอว
ยังอยู่ปวงหนึ่งได้อยู่วางให้ใส่ทางคนเสีย้
โอ สองปองอีก
ก็ตัวนั้น บ้านน่ะละ
ไม่ใช่กูเตี้ย
มาถ่ายคลิปนี่ล่ะ
โอ้
เห็นมันแล่นน้ำก้นรถไถ
เอาหน้าอุดมก็เฮ็ดคนกรีดบางไหนอยู่เนี่ย
เฮ็ดสุดพุ่นแล้วฮอดบ้านโลดเนี่ย
เนี่ยตัวนี้ก็เฮ็ดเคยเฮ็ดพร้อมกันเลยติอยู่เนี่ย
แม่น
เหยียบลงให้เสีย
แล้วรถเมื่อทางเราเปลี่ยนเมื่อทางเราบางส่ง
เหยียบไปเรื่อยๆเขาน่ะ
กล้าได้หั่น
กล้าบ่
กล้าบักสิง
โอ้ยดูเขามันตาย ว่ามันลมกับพ่อผู้ดีเนาะ คนสร้างกูรถนี่ สร้างรถ
ดินซ้ำนี่ก็พอละ โอ้แรง
ค่าสามกาแน่มาเห็นโจโกงอยู่แป๊บนี่ว่า บ่ได้เอาปูนใส่นั่นพอแล้วมันหลอดออกทั้ง อันนั้นน้ำใส่บ่แจกนะ
หลอดใต้ท่อวะ ห่วยยามได้สิเต็มข้าแต่ดูดเล่นอยู่หั่น โอ้ย รถเขาแรงเนาะ
ต้องลมเนี่ยทั้งหลังน่ะนะ
อย่าบอกดีล่ะ ว้าวไปขวางสนาม
เมื่อไหร่ว่าข้างมันจะมา ใส่บ้างเนาะใส่บ้างเตียงมา
ได้ทางใดกับเมื่อได้เบิดนี่ล่ะ ทางนั้นกับเมื่อได้
ได้อยู่บ่
ได้
แกนสัตว์เลยเนาะ
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่10 กว่านาที
คือโกเขามึงยังไหล